สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านคะสำหรับในคลิปนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์หุ้น Jas นะคะไปพร้อมๆกันเลยนะคะหุ้น Jas นี่ก็เป็นการแนะนำหุ้นโดยคุณวิเทพเถระวัฒน์นะคะ ก่อนที่เราจะมาดูข้อมูล หุ้นนะคะการตัดสินใจซื้อหุ้นนะคะเราควรที่จะศึกษาข้อมูลหาข้อมูลหลายๆด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบธุรกิจก็ดีผลประกอบการทั้งในปัจจุบันและก็ในอนาคตนะคะจะต้องติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดนะคะ เราจะต้องวิเคราะห์งบการเงินวิเคราะห์กราฟทางเทคนิคนะคะเพื่อหาจุดเข้าซื้อนะคะ ทุกอย่างมีความสำคัญมากๆเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมวิเคราะห์ความเสี่ยงของหุ้นตัวนั้นๆด้วยนะคะการวิเคราะห์ความเสี่ยงก็เพื่อที่จะปิดประตูความเสี่ยงออกไปให้หมดเลยนะคะ แล้วเราก็จะเปิดรับความมั่งคั่งในอนาคตนะคะ หุ้น JAS นะคะเรามาดูข้อมูลพื้นฐาน เขาก่อนนะคะว่าเขาดำเนินธุรกิจทั้งหมดเนี่ยธุรกิจของ JAS เนี่ยจะมีรายได้อยู่ 4 รูปแบบนะคะก็คือรูปแบบที่ 1 เป็นธุรกิจให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะคะหรือที่เราทราบกันดีก็คือเป็นธุรกิจ เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์นะคะหรือว่า Tree Broadband นั่นเองนะคะกลุ่มนี้นะคะก็จะมีบริษัท 3 บริษัทนะคะที่ดำเนินธุรกิจอยู่ เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะคะ ธุรกิจที่ 2 ก็เป็นบริการโครงข่ายโทรคมนาคมนะคะทางทะเลนะคะมีการบริการซ่อมบำรุงโครงข่ายใยแก้วนำแสงใต้ทะเลทั้งชายฝั่งด้านตะวันออกและก็ด้านตะวันตกนะคะ ข้อมูลมีการรับส่งข้อมูลทั้งภายในประเทศและก็ระหว่างประเทศให้บริการเชื่อมต่อโครงข่ายระหว่างประเทศนะคะ ให้บริการสื่อสารผ่านดาวเทียมด้วยธุรกิจในกลุ่มนี้นะก็จะมีบริษัทที่ดำเนินกิจการอยู่ด้วยกันอยู่ทั้งหมด 6 บริษัทนะคะที่จะดำเนินการเกี่ยวกับการให้บริการโครงข่ายโทรคมนาคมนะคะ ตรงนี้เราก็พยายามเข้าไปอ่านนะคะข้อมูลโดยละเอียดว่าแต่ละบริษัทเนี่ยดำเนินกิจการอะไรทำยังไงบ้างนะคะธุรกิจที่ 3 ก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับการจัดหาออกแบบและวางระบบสื่อสารและโทรคมนาคมนะคะกลุ่มนี้ก็จะเน้นการจัดหาออกแบบแล้วก็วางระบบการสื่อสาร จำหน่ายระบบคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ที่เกี่ยวเนื่องอื่นๆนะคะ ก็มีบริษัทที่ดำเนินการอยู่ทางด้านนี้นะคะอยู่2บริษัทด้วยกัน ส่วนธุรกิจที่4ซึ่งเป็นธุรกิจอื่นๆของบริษัทเนี่ยนะคะก็ จะมีธุรกิจเกี่ยวกับการให้เช่าพื้นที่อาคารสำนักงาน Jasmine International Tower นะคะ แล้วก็มีบริษัทศูนย์บริการวิทยาการอินเทอร์เน็ตเป็นบริษัทเพื่อการลงทุนหรือว่า Holding Company นะคะถือหุ้นในบริษัท KSC Commercial Internet จำกัดนะคะเป็นผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตหรือว่า ISP แล้วก็จะมีกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ต Jasmine นะคะหรือว่า Jasif นั่นเองนะคะ Jasif แล้วก็จะมีบริษัท 3BB TV จำกัดนะคะจัดตั้งโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อดำเนินการเกี่ยวกับ IPTV นะคะตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องตามนะคะว่าการดำเนินธุรกิจ ของแต่ละบริษัทเนี่ยเขาออกมาดีหรือไม่อย่างไรนะคะ มาดูข้อมูลทางด้านการเงินบ้างนะคะ ข้อมูลทางด้านการเงินของ Jas นะคะ PE อยู่ที่ 7.64 เท่าก็ต่ำกว่า 10 เท่าก็ถือว่าลงทุนได้อยู่นะคะ PBV อยู่ที่ 3.60 เท่าอันนี้ก็จะสูงไปสักนิดนึงนะคะ PBV ก็เป็นการเปรียบเทียบราคาหุ้นต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชีนะคะราคาหุ้นก็จะสูงกว่ามูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ 3.60 เท่านะคะ Jas If เนี่ยนะคะก็เริ่มเข้ามาซื้อขายเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2537 นะคะนับถึงปัจจุบันก็ 28 ปีนะคะแต่จริงๆแล้ว Jas เนี่ยก็ดำเนินกิจการมาตั้งแต่ปี 2525 แล้วนะคะนับถึงปัจจุบันก็ 38 ปีแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่มีความมั่นคงอยู่นะคะ จ่ายเงินปันผลไม่น้อยกว่า50%ของกำไรสุทธิหลังหักภาษีนะคะ อัตรา ผลตอบแทนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 62.67% นะคะอันนี้ก็คือ การนำเงินปันผลที่ได้รับมาคูณด้วย 100 หารด้วยราคาหุ้นนะคะก็จะได้เป็นอัตราที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะอันนี้ปีที่แล้วแจ๊สจ่ายเงินปันผลหนักมากเลยนะคะ 62% เลยนะคะ ถ้าใครมีหุ้นอยู่แล้วก็ถือหุ้นในราคาต่ำๆเนี่ยนะคะโอ้โหถือว่า เงินปันผลเนี่ย รับเงินปันผลแค่ปี2ปีเนี่ยก็ คุ้มแล้วนะคะ แต่ว่า ต้อง มีต้นทุนหุ้นที่ต่ำๆนะคะถึงจะดีแต่ถ้าต้นทุนหุ้นสูงเนี่ยก็ไม่ได้เป็นผลดีนะคะ เรามาดูที่งบการเงินและผลประกอบการนะคะ ดูภาพรวมของงบการเงินนะคะ จะเห็นว่า สินทรัพย์เนี่ยเขาเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ตั้งแต่ปี 59 เป็นต้นมาเนี่ยสินทรัพย์ขยับขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาโดยต่อเนื่องนะคะ หนี้สินรวมนะคะหนี้สินโดยรวมเนี่ย ครึ่งปีแรกของปี 63 เนี่ยมีหนี้สินเพิ่มเข้ามาเป็นทวีคูณเลยนะคะ ในขณะเดียวกันส่วนของผู้ถือหุ้นหายไปเยอะเลยนะคะ เหลือแค่ 6,534.22 ล้านบาทเท่านั้นเองนะคะ ก็ไปอยู่ที่หนี้สินทั้งหมดนะคะ ก็จะเห็นว่า ปีนี้บริษัท JAS สภาพคล่องเริ่มหายไปนะคะ สภาพคล่องเนี่ย ถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามีหนี้สินเยอะมากเลยนะคะ รายได้รวมเหลืออยู่ 9,598 ล้านนะคะ ถ้าครึ่งปีหลังเนี่ยเขาทำได้เท่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้ทั้งปีเนี่ยเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ 18,000 ล้านบาทนะคะ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปดูเนี่ย ก็จะประมาณเท่าเทียบเคียงกับปี 5960 นะคะ ถ้า JAS ไม่มีค่าใช้จ่ายสูงเนี่ย ก็ถือว่าเขาก็ยังกำไรดีอยู่นะคะ แต่เนื่องจากว่าปีนี้ แบกรับค่าใช้จ่ายเอาไว้สูงมากๆนะคะ ก็เป็นการรับรู้ค่าใช้จ่ายทางบัญชีนะคะ เกี่ยวกับค่าเสื่อมราคา ซึ่งจะต้องบันทึกเข้ามาสูงมากนะคะ ตรงนี้เราก็เข้าไปอ่านนะคะ 56-1 แล้วก็ติดตามข่าว ทางด้านอื่นๆนะคะเขาจะให้ข้อมูลไว้นะคะว่ารายได้ JAS เนี่ยจริงๆแล้ว ไตรมาสที่2เนี่ย JAS เนี่ยเขามี ลูกค้าเพิ่มขึ้นนะคะ เขาได้ลูกค้าเพิ่มขึ้นจากเดิมตั้งแสนกว่ารายนะคะ รายได้จากทางด้านการให้บริการอินเทอร์เน็ตเขาก็เพิ่มขึ้นประมาณ 5% นะคะ ถ้าเทียบกับปีที่แล้ว แต่เนื่องจากว่า มีค่าใช้จ่ายที่จะต้องบันทึกข้อมูลเข้ามาทางการบัญชีเนี่ยมันสูงขึ้น มันก็เลยทำให้ JAS เนี่ยขาดทุนนะคะ ก็สรุปว่าณปีนี้ JAS เนี่ยหุ้น JAS เนี่ยนะคะเป็นหุ้นที่ พลิกจากกำไรเป็นขาดทุนนะคะในปี 63 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพคล่องหนี้สินก็เริ่มเยอะนะคะ สภาพคล่องต่างๆเนี่ยเริ่มหายไปนะคะสำหรับหุ้น JAS นะคะ กำไรสุทธิติดลบอยู่ที่ 1,400 กว่าล้านนะคะ คิดเป็นต่อหุ้นนะคะ ก็ขาดทุนอยู่ หุ้นละ 17 สตางค์นะคะ แต่ว่าถ้า ดูที่งบการเงินเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นว่าปี ไตรมาสที่1เนี่ยเขาขาดทุนอยู่12สตางค์ต่อหุ้นนะคะและพอมาไตรมาสที่2เนี่ยก็ยังขาดทุนอยู่5สตางค์ก็คือการขาดทุนเนี่ย ลดลงจากไตรมาสแรกนะคะจาก12สตางค์ก็เหลือ5สตางค์นะคะแล้วก็คาดว่าไตรมาสที่3แล้วก็ไตรมาสที่4ก็จะเริ่ม ขาดทุนน้อยลง นะคะหรือว่าอาจจะขาดทุนเท่าๆพอๆกับไตรมาสที่3หรือไตรมาสที่2ก็ได้นะคะเหลืออีก2ไตรมาสก็คือไตรมาสที่3และไตรมาสที่4นะคะ ถ้า JAS ยังขาดทุนอยู่อีกประมาณ10สตางค์นะคะเพิ่มขึ้น ถ้าเขาขาดทุนอีก10สตางค์เพราะฉะนั้นปีนี้ทั้งปีก็จะขาดทุนประมาณ27สตางค์ต่อหุ้นนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ ปีนี้ JAS ก็น่าจะขาดทุนไปจนถึงสิ้นปี ก็มาลุ้นกันอีกทีก็ปีหน้านะคะว่า JAS จะ ผู้บริหาร JAS จะมีกลยุทธ์แล้วก็ทำอย่างไรนะคะให้พลิกกลับมาเป็นกำไรได้ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ JAS นะคะก็ยังเป็นคนเดิมนะคะ คุณพิช โพธารามิกนะคะก็ถือหุ้นอยู่ 54.99% คุณพิชนี่ก็เป็นผู้ที่มีความสามารถอยู่นะคะในด้านการบริหารงานนะคะ ข้อมูลสิทธิประโยชน์ ตรงนี้เรามาดูนะคะว่าหุ้น JAS เนี่ยในอดีตแล้วเนี่ยเขาปกติแล้วก็จะจ่ายเงินปันผลปีละ2ครั้งนะคะก็คือประมาณเดือน ช่วงเดือนเมษายนนะคะจะประกาศจ่าย1ครั้งนะคะแต่ว่าเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย JAS ก็ใจป้ำมากเลยนะคะจ่ายเงินปันผลหนักมากเลยพอ JAS มีกำไรดีเนี่ยเขาก็จะจ่ายเงินปันผลดีนะคะให้กับผู้ถือหุ้นของเขานะคะ บาท48นะคะและพออีก1เดือนพฤษภาก็ประกาศจ่ายอีก5สตางค์นะคะรวมๆแล้วก็เท่าไหร่คะ1บาท53สตางค์เลยนะคะราคาหุ้นนะตอนนั้นก็ประมาณ5บาทหน่อยๆนะคะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็60กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะที่ แจ๊สจ่ายนะคะ แล้วก็ช่วงเดือนธันวาคมนะคะของทุกปีแจ๊สก็จะจ่ายเงินปันผลอีก1ครั้งนะคะแต่ปีนี้ ไม่น่าจะได้รับแล้วนะคะเนื่องจากว่า แจ๊สมีผลขาดทุนนะคะกำไรสุทธิของแจ๊สเนี่ย ไม่ใช่กำไรสุทธินะกำไร สะสมนะคะ ถ้าแจ๊สมีกำไรสะสมเหลืออยู่เนี่ยแจ๊สก็อาจจะจ่ายเงินปันผลได้นะคะแต่ว่าพอเราเข้ามาดูแล้วเนี่ย งบการเงินนะคะ ตรงนี้นะคะกำไรขาดทุนสะสมเนี่ยตรงนี้แจ๊สเนี่ยณปัจจุบันกำไรสะสมติดลบอยู่ 37.61 ล้านนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรสะสมก็ไม่เหลือแล้วนะคะติดลบอยู่นะคะ ขาดทุนอยู่เหมือนกัน ปีนี้ เดือนธันวาคมนะคะก็คงจะไม่ได้แล้วนะคะเงินปันผลของ JAS ต่อมานะคะเดี๋ยวเรามาดูภาพทาง เทคนิคกันนะคะมาดูกราฟกันนะคะว่า จุดไหนที่จะเป็นจุดเข้าซื้อหรือไม่อย่างไรนะคะ เราก็คลิกมาที่ siamchart.com นะคะ พิมพ์ Jas เข้าไปตรงนี้นะคะพิมพ์ข้อมูลหุ้นลงไปนะคะ Jas นะคะ มาดูที่ Time Frame Day กันก่อนเลยนะคะ Time Frame Day หุ้น Jas นะคะเป็นขาลงตั้งแต่จุดนี้เลยนะคะเดือนเมษายนวันที่ 20 เมษายนนะคะเกิดเส้น EMA สีแดงตัดกัน2เส้นเนี่ยนะคะและเกิดจุดสีแดงขึ้นนะคะจุดนี้ก็คือเป็นจุดเปลี่ยนที่บอกว่าเป็นแนวโน้มขาลงนะคะจุดสีแดงเนี่ยนะคะเป็นแนวโน้มขาลง ตั้งแต่ วันที่ 20 เมษายนแล้วนะคะ ช่วงนี้น่าจะเป็น ช่วงจ่ายเงินปันผลพอดีนะคะที่หุ้นดิ่งลงมาเนี่ยนะคะ แล้วเขาก็หลุดแนวรับมาตลอดเลยนะคะ มีขึ้นมาได้อยู่วันสองวันนะคะแล้วก็หลุดลงมาอีก การที่แท่งเทียนหลุดจากเส้น EMA สีแดงมาเนี่ยนะคะก็ หมายถึงการหลุดแนวรับนั่นเองนะคะแนวรับของ หุ้นทุกตัวนะคะก็คือ เส้น EMA เนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีเขียวสีม่วงนะคะถ้าแท่งเทียนสามารถยืนอยู่แตะหรือว่าชิดสัมผัสกับ เส้น EMA เนี่ยนะคะก็ถือว่าเขายังสามารถอยู่ที่แนวรับได้นะคะแต่เมื่อไรก็ตามที่แท่งเทียนหลุดล่วงลงมานะคะอยู่ใต้เส้นเนี่ยนะคะถือว่าหลุดแนวรับมาแล้วนะคะ เป็นหุ้นขาลงมาตั้งแต่ วันที่ 20 เมษายนนะคะแล้วก็ไหลลงมาเรื่อยเลยนะคะจนถึงปัจจุบันพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา 5 เดือนติดแล้วนะคะที่หุ้นแจ๊สดิ่งเป็นขาลงนะคะอย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวเรามาดูแนวรับถัดไปเดี๋ยวเราค่อยมาดูที่ time frame มันจะเห็นชัดเจนกว่านะคะว่าแนวรับของแจ๊สเนี่ยจะอยู่ที่ช่วงราคาที่เท่าไหร่นะคะ เรามาดูที่เส้น MACD ก่อนนะคะว่าเส้น MACD บอกอะไรเราบ้างนะคะเส้น MACD เนี่ย ตรงนี้นะคะ เส้น2เส้นตัดกันสีน้ำเงินตัดกับสีแดงและเกิดจุดสีแดงเนี่ยนะคะก็เป็นจุดขายนะคะหรือว่าจุดที่เป็นแนวโน้มขาลงนะคะตำแหน่งนี้นะคะส่งสัญญาณมา ตั้งแต่วันที่ 13 เดือนสิงหา นะคะ ส่งสัญญาณมาว่าเป็นจุดขายหรือว่าเป็นจุดที่เป็นแนวโน้มขาลงนะคะแล้วเขาก็ยังทิ้งดิ่ง โดยมาต่อเนื่อง ซึ่งยังไม่เกิดสัญญาณการกลับตัวนะคะสัญญาณการกลับตัวดูอย่างไรนะคะถ้าเราดูจากเส้น MACD เนี่ย ก็หมายถึงว่าเส้น2เส้นตัดกันแล้วเกิดจุดสีเขียวนะคะนั่นก็คือสัญญาณการกลับตัวนะคะอย่างเช่นตำแหน่งนี้นะคะตำแหน่งเนี้ย บอกว่า กำลังจะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะคะหรือเกิดสัญญาณการกลับตัวนะคะแต่ว่าไม่มีอะไรแน่นอนนะคะคือเขามีสัญญาณมาแล้วก็จริงนะคะแต่ผลปรากฏว่า ก็ยังขึ้นไม่ได้นะคะก็ยังลงมาก็เปลี่ยนจากสัญญาณขาขึ้นเป็นสัญญาณขาลงนะคะณจุดนี้นะคะก็เส้นสองเส้นเนี่ยอยู่ใกล้ชิดกันแต่ยังไม่สามารถที่จะตัดได้นะคะถ้าเขาตัดขึ้นไปได้และเกิดจุดสีเขียวตรงนี้ก็คือจะส่งสัญญาณนะคะว่าเป็นสัญญาณการกลับตัวนะคะ แต่ว่าการกลับตัวเนี่ย มันอาจจะเป็นการกลับตัวระยะสั้นๆเหมือนช่วงนี้นะคะเปลี่ยนจากแดงเป็นเขียวเขียวเป็นแดงก็จะถี่ๆอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าหุ้น JAS เนี่ยช่วงนี้เป็นหุ้นขาลงนะคะเป็นขาลงแบบแข็งแกร่งนะคะซึ่งขึ้นยากมากเนื่องจากว่าผลประกอบการเขายังไม่ดีนะคะ ผลขาดทุนนะคะกำไรสะสมก็ติดลบ ปันผลก็ไม่ได้คือข่าวทั้งหมดเนี่ยมันเป็นข่าวในแง่ลบหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นหุ้น JAS เนี่ยโอกาสที่จะ ฟื้นตอนช่วงนี้ก็ยากนะคะ ราคาก็จะฟื้นยากก็จะ sideway อยู่อย่างเงี้ยนะคะอาจจะ sideway down ด้วยนะคะไม่ใช่ sideway up นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย นักลงทุนระยะสั้นนะคะที่จะเข้ามาเก็งกำไรกับหุ้น JAS ตรงนี้คิดว่ายังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมนะคะที่จะเข้ามาเก็งกำไรหุ้น JAS สำหรับนักลงทุนระยะยาวนะคะเหมาะสมหรือยังนะคะที่จะเข้ามาเก็บหุ้น JAS นะคะ คำตอบก็คือ ยังไม่ใช่เวลาที่จะสะสมหุ้น JAS ในช่วงนี้นะคะถึงแม้ว่าเส้น MACD นะคะถ้าจุดนี้ถ้าจะตัดเป็นสีเขียวนะคะ เขาก็อาจจะไปได้ ไม่ไกลเดี๋ยวเขาก็จะลงมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เนื่องจากว่าผลประกอบการเนี่ยแหละค่ะจะเป็นตัวชี้วัดว่าราคาจะขึ้นไปได้หรือไม่นะคะ ปีนี้ทั้งปีอ่ะ JAS น่าจะขาดทุนนะคะ เงินปันผลก็จ่ายไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องรีบนะคะถึงแม้ว่าเส้น RSI เนี่ยจะเกิดกากบาทสีเขียวเกิดสัญญาณ oversold มีการขายมากเกินไปนะคะ ก็ปกติแล้วเนี่ย นักลงทุนระยะยาวนะคะก็จะใช้จังหวะนี้ในการช้อนหุ้นเก็บหุ้นเข้าพอร์ตนะแต่สำหรับในกรณีหุ้นที่เป็นหุ้นขาดทุนนะคะเราไม่ต้องรีบนะคะเพราะว่าราคาก็ยังสามารถไหลลงได้อีกนะคะ ค่อยไปดูกันอีกทีก็มกราเลยจะดีกว่านะคะมกราปีหน้าเลยนะคะสำหรับมาลุ้นหุ้น JAS กันนะคะว่าจะเข้าเก็บสะสมในช่วงไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ Time Frame Week Time Frame Week นี่ก็คือภาพเหมือนกับ Time Frame Day เลยนะคะก็คือแท่งเทียนหลุดแนวรับคือเส้น EMA สีแดงมาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ลงมาอย่าง ไหลลงมาแบบติดสไลเดอร์ลงมาเลยนะคะ เส้น MACD ก็เหมือนกันนะคะ MACD ก็ตัด เปลี่ยนจุดเป็นสีแดงเป็นจุดขายตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะคะ ก็ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวเส้น RSI ก็เหมือนกับ Time Frame Day เลยนะคะเกิดสัญญาณ Oversold นะคะมีแรงขายเยอะเกินนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่เกิดสัญญาณการกลับตัวเพราะฉะนั้นจุดนี้ก็ยังไม่ต้องรีบนะคะที่จะเก็บหุ้นเข้าพอร์ตนะคะ การเลือกหุ้นสำคัญนะคะ หุ้นตัวไหนที่ขาดทุน โอกาสที่หุ้นจะขึ้นเนี่ยมันก็ยากนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องรีบนะคะที่จะเข้าไปช้อนไปเก็บหุ้น รอหาจังหวะที่ดีกว่านี้นะคะเพราะว่าราคาเนี่ยยังมีสิทธิ์ซื้อได้ถูกกว่านี้อีกนะคะ เส้น MACD เนี่ยก็เป็นแนวโน้มขาลงตั้งแต่จุดนี้นะคะจุดนี้ จุดที่เส้นสีแดงตัดกับเส้นสีเขียวนะคะแล้วเกิดตำแหน่งจุดสีแดงตรงเนี้ยใน Time Frame Week เนี่ยบอกว่าเป็นหุ้นขาลงตั้งแต่ ปี 2019 แล้วนะคะ วันที่ 4 เดือนพฤศจิกายน 2019 ตัดเป็นขาลง ใน Time Frame Week นะคะแล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่า จะเปลี่ยน เป็นแนวโน้มขาขึ้นแต่อย่างใดเลยนะคะ เรามาดูที่ Time Frame Month บ้างนะคะ Time Frame Month นะคะก็เป็น ตั้งแต่จุดนี้แล้วนะคะเป็นแนวโน้มขาลงตั้งแต่ 2018 เดือนกรกฎาคม 2018 แล้วนะคะ เห็นไหมคะว่า 19 20 2 ปีแล้วนะคะใน Time Frame Month เนี่ยหุ้น JAS ก็ เป็นขาลงนะคะมี ทีท่าว่าจะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นนะคะในช่วงนี้นะคะแต่ว่าเส้น EMA ก็ยังไม่สามารถตัดกันได้นะคะก็เลยยังไม่มีจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นก็ยังถือว่า เป็นแนวโน้มขาลงอยู่นะคะ เห็นไหมคะว่าเส้นสีแดงตัดเส้นอื่นลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ลงมาก็คือ ภาพทั้ง Time Frame Day Time Frame Week แล้วก็ Time Frame Month ก็จะเป็นหน้าตาเดียวกันเลยนะคะเป็นขาลงอย่างชัดเจนแล้วก็ขาลงอย่างแข็งแกร่งด้วยนะคะ แนวรับของ JAS อยู่ตรงไหนนะคะแนวรับนะคะ นี่เราจะเห็นว่าจุดต่ำสุดของ JAS ที่เขาเคยทำไว้เนี่ย เมาส์ไปชี้ตรงนี้นะคะ จุดต่ำสุดที่เขาเคยทำไว้เนี่ยประมาณเดือนกุมภาพันธ์ 2016 แล้วนะคะที่เขาทำจุดต่ำสุดเอาไว้อยู่ที่โลอยู่ที่ 2.70 บาทนะคะแล้วก็4 ปีผ่านมานะคะจาก 2016 มา 2020 นะคะ JAS มาทำจุดต่ำสุดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จุดเนี้ยปรากฏว่าทำโลหนักกว่าเดิมอีกนะคะโลเก่าเขาจะ 2.70 บาทนะคะแต่โลใหม่เนี่ย 2.64 บาทแล้วนะคะที่เขา มาทำโลไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่า เกิดบัตทอมใหม่เกิดขึ้นแล้วนะคะ จุดต่ำสุดใหม่เกิดขึ้นนะคะเมื่อ4 ปีที่แล้ว ปีนี้ก็กลับมาทำจุดต่ำสุดอีกนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะลงต่อได้อีกนะคะเนื่องจากว่าถ้าเราดูจากเส้น MACD เนี่ยนะคะเห็นไหมคะว่าเส้น2เส้นตัดกันนะคะแล้วเกิดจุดสีแดงตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่บอกว่าเป็นแนวโน้มขาลงนะคะแล้วก็เป็นจุดขายเป็นแนวโน้มขาลงเนี่ยยังลงมาต่อเนื่องเลยนะคะแล้วก็ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวนะคะสัญญาณการกลับตัวเนี่ย เราจะสังเกตจากเนี่ยจุดนี้เห็นไหมคะเนี่ยจุดนี้นะคะเราสังเกตว่าถ้าเขาจะมีสัญญาณการกลับตัว เส้นสีน้ำเงินเนี่ยเขาจะเริ่มย้อยๆโค้งๆมนๆนะคะแล้วก็ขึ้นไปตัดกับเส้นสีแดงแล้วคือเกิดจุดสีเขียวขึ้นตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดซื้อหรือเป็นสัญญาณการกลับตัวนะคะแต่ณปัจจุบันเนี่ยเขายังลงได้อีกนะคะยังไม่มีสัญญาณการกลับตัว เพราะฉะนั้นเรามาดูแนวรับกันนะคะแนวรับต่อไปของหุ้น JAS นะคะ จะเป็นเอาแนวรับใกล้ๆก่อนนะคะ ใกล้ที่สุดก็คือตำแหน่งนี้นะคะตำแหน่งนี้ที่แท่งเทียนก็เคยไปแตะเส้น EMA สีแดงได้ตรงนี้นะคะตรงนี้ก็คือจะอยู่ที่ประมาณ 2.34 บาท นะคะสำหรับหุ้น JAS นะคะแนวรับแรกนะคะถ้าแนวรับนี้ รับไม่อยู่นะคะรับไม่อยู่เนี่ย ก็ แนวรับถัดไปก็จะเป็นตำแหน่งที่อยู่ใกล้ๆเลื่อนลงมาก็จะอยู่ที่ 1.96 บาทเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะว่า ยังมีความเสี่ยงอยู่นะคะที่หุ้น JAS จะไหลลงมาได้อีกนะคะเนื่องจากว่าปีนี้ทั้งปีผลประกอบการของ JAS เนี่ยยังออกมาไม่ดีแน่นอนนะคะถึงแม้ว่ารายได้ทางด้านอินเทอร์เน็ตแล้วก็จำนวนผู้ใช้บริการเขาจะได้เพิ่มมากขึ้นแล้วเขาก็จะมีโอกาสที่จะขาดทุนน้อยลงก็ตามนะคะแต่ภาพรวมของธุรกิจ JAS ของปีนี้ เขาเป็น ภาพรวมที่ติดลบนะคะเป็นภาพรวมที่เขาขาดทุนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย จะไปดูกันอีกทีก็ปีหน้าเลยดีกว่านะคะสำหรับคนที่จะลงทุนหุ้น JAS ในช่วงนี้ ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะเข้าไปเก็งกำไรหรือจะเข้าไปถือยาวก็ตามนะคะ เห็นไหมคะว่า ตำแหน่ง ถ้าโลนี้ก็รับไม่อยู่นะคะถ้าเขารับไม่อยู่อีกเนี่ย2บาท6สตางค์รับไม่อยู่อีกเนี่ยก็จะเป็นโลนี้แล้วค่ะโลเนี้ยที่เขาเคยทำจุดต่ำสุดเอาไว้นะคะแท่งนี้นะคะก็จะอยู่ประมาณ1บาท47เลยนะคะนี่มารอเก็บแถวแถวแถวล่างๆนี้กันดีกว่านะคะ2บาทแล้วก็1บาท46นะคะ มีโอกาสถึงไหมนะคะก็อยู่ที่ผลประกอบการเลยนะคะอยู่ที่ผลประกอบการแล้วก็อยู่ที่ สภาพเศรษฐกิจนะคะเศรษฐกิจตอนนี้ก็ยิ่งไม่ดีแล้วก็โควิดก็กำลังจะกลับมาอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นที่ขาดทุนก็มีแนวโน้มที่จะไหลลงต่อได้อีกนะคะเพราะว่า ข่าวทางด้านในเชิงบวกยังไม่มานะคะก็จะไม่สามารถหนุนราคาหุ้นให้เด้งขึ้นไปได้นะคะถึงเขาขยับขึ้นไปได้บ้างก็จะเป็นการขยับแบบ สั้นๆนะคะเดี๋ยวก็ลงต่อเพราะฉะนั้น ไม่เหมาะสำหรับการเก็งกำไรในช่วงนี้นะคะแล้วก็ไม่เหมาะสำหรับการถือยาวด้วยนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นการวิเคราะห์ ภาพรวมของหุ้น JAS นะคะ ก็หวังว่าทุกๆท่านจะได้รับประโยชน์จากการวิเคราะห์บ้างนะคะในครั้งนี้นะคะขอทุกท่านโชคดีในการลงทุนนะคะได้กำไรแบบ 1000% นะคะกันทุกๆท่านเลยนะคะการลงทุนมีความเสี่ยงสูงค่ะแต่เราสามารถลดความเสี่ยงสูงให้เป็นความเสี่ยงต่ำได้นะคะด้วยการคัดเลือกหุ้นดีพื้นฐานดี PE ต่ำ Book Value ต่ำมีกำไรสม่ำเสมอนะคะหุ้นต้องมีกำไรนะคะย้ำเลยนะคะว่าการซื้อหุ้นเนี่ยต้องดูหุ้นที่มีกำไรนะคะแล้วก็จะต้องมีการจ่ายเงินปันผลอย่างต่อเนื่องมีกำไรต่อเนื่องนะคะ และถ้าเราสามารถหาหุ้นตัวไหนก็ได้นะคะที่สามารถมีอัพไซด์ สูงๆได้นะคะหรือว่าได้กำไรหลายๆเด้งเนี่ยนะคะ เราซื้อหุ้นนะคะนอกจากพิจารณาที่ ข้อมูลพื้นฐานและก็ราคาจังหวะในการเข้าซื้อแล้วนะคะ ถ้าเราซื้อหุ้นได้ในราคาที่ต่ำๆเนี่ยความปลอดภัยเราก็จะสูงนะคะกำไรเราก็จะสูงจำนวนหุ้นเราก็ได้เยอะนะคะ แล้วก็สิ่งที่จะตามมานะคะความเสี่ยงมันก็จะลดลงนะคะเราก็จะปิดประตูความเสี่ยงไปได้เกือบหมดเลยนะคะความมั่งคั่งมันก็จะตามมา ให้เราเห็นนั่นเองนะคะ ซื้อแล้วก็รอรับเงินปันผลนะคะเงินปันผลก็จะมาทอนราคาต้นทุนหุ้นของเราให้ต่ำลงไปเรื่อยๆต่ำลงไปเรื่อยๆเราก็จะถือหุ้นได้ในราคาที่ต่ำลงต่ำลงก็จะถือได้อย่างสบายใจนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งสำหรับการเก็บหุ้นเข้าพอร์ตของนักสะสมหุ้นปันผลนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ